แซนรวบรวมเงินทั้งหมดในชีวิต รวมถึงเงินที่ได้จากการขายมัน เพื่อไปซื้อตอนเดียวห้างสภาพมือแปด รถที่ขี่ไปซ่อมไป แต่ส่วนใหญ่จะซ่อมมากกว่าขับ ตอนจะขึ้นรถก็ขึ้นเหมือนคนปกติไม่ได้ พยายามปิดประตูอยู่หลายครั้งไม่สำเร็จ สุดท้ายต้องถอยไปหลายเมตร แล้ววิ่งมาสุดแรงถีบประตูรถตัวเองให้ปิด หลังจากนั้นแซนลงแรงดึงหัวมันจากดินกองไว้กลางไร่ เตรียมให้รถเข้ามาบรรทุก ชีวิตเขายากจนสุดๆ แต่ก็ยังพยายามดิ้นรนทุกวัน ติดตามรับชมกันต่อเลย เช้าวันหนึ่งในต้นฤดูฝน เสียงหยาดน้ำจากฟ้ากระทบหลังคาสังกะสีหน้าบ้านไม้เก่าๆของแซน ดังก้องในความเงียบสงบ ฝนตกตั้งแต่เช้ายันสาย ไม่มีวี่แววว่าจะหยุดง่ายๆ แซนตื่นขึ้นมาอย่างคุ้นเคยกับเสียงฝน เขาเดินออกไปหน้าบ้านชะโงกหน้าดูท้องฟ้าแล้วถอนหายใจ
เฮ้ย
วันนี้เขาตั้งใจจะไปขุดมันสำปะหลังขึ้นรถเพื่อไปขายโรงแป้ง แต่ฝนแบบนี้รถกระบะตอนเดียวห้างของเขาคงเข้าไร่ไม่ไหวแน่ เขาเลยยอมนั่งเล่นอยู่หน้าบ้าน สายตามองไปยังหยดน้ำที่ไหลตามชายคาลงมาติ๋งติ๋ง เสียงนั้นมันไม่ดัง แต่มันชัดเจนในใจเขา ความเปียกชื้นของอากาศซึมลึกไปถึงความเหงาในอก
เบื่อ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  โถ่เอ้ยก็ว่าจะไปเก็บมันสักหน่อย ฝนแม่งตกทั้งวันทั้งคืน แม่งเซ็งว่ะ
เขานั่งนิ่ง คิดอะไรไปเรื่อย แล้วก็สะกิดใจขึ้นมาว่า เขาโสดมาปีครึ่งแล้ว ไม่มีใครคุย ไม่มีใครอยู่ข้างๆ ไม่มีเสียงหัวเราะแบบแฟนๆในโทรศัพท์ ไม่มีแม้แต่ใครจะมาส่งสติ๊กเกอร์น่ารักยามว่าง เขาหยิบมือถือขึ้นมา เปิด Facebook แล้วลองทักหาใครสักคน ใครก็ได้ที่ดูน่ารัก นิสัยดี น่าจะพอคุยได้
ทักครับ
แต่ผลตอบรับที่ได้กลับมีแค่อีโมจิขยะหนึ่งอัน กับข้อความสั้นๆ ที่ไม่อยากอ่านซ้ำ บางคนอ่านแล้วไม่ตอบ บางคนตอบแบบขอไปที บางคนถึงกับด่าออกมาตรงๆ แสนนั่งนิ่งมองหน้าจอเหมือนจะเข้าใจทุกอย่าง เขาบ่นออกมาคนเดียว
เสือกด่ากูอีกแม่งเอ้ย เฮ้ย แม่งเอ้ยอารมณ์เสียโอ้ย
หรือกูจะโสดตลอดชีวิตวะ เบื่อ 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 เวลาผ่านไปเกือบ 3 ชั่วโมง ฝนก็เริ่มซา เมฆบางก้อนแหวกออกให้แสงแดดส่องลอดลงมาบ้าง เขามองท้องฟ้าอย่างมีความหวังขึ้นเล็กน้อย ตัดสินใจคว้ากุญแจรถ ขับกระบะตอนเดียวของเขามุ่งหน้าไปไร่ เสียงเครื่องยนต์เก่าๆ ค่อยๆ ดังขึ้น ฝ่าทางลูกรังและแอ่งน้ำจนถึงแปลงมันที่ตั้งใจจะเก็บ แต่แล้วโชคชะตาก็ยังไม่เข้าข้าง ขณะถอยรถเข้าใกล้ไร่มัน แสนเผลอเหยียบแรงไปหน่อย ล้อหลังก็เลยจมลงไปในตม เขารีบลงจากรถ สำรวจดูรอบๆล้อ หยิบจอบขึ้นมาขุดดินรอบล้อออกทีละนิด พยายามเอาไม้แห้งมาสอดใต้ล้อ พยายามหาทางรองให้ล้อเกาะพื้นได้ แต่ยิ่งขุดยิ่งพยายาม ล้อยิ่งจมลงลึก ไม้ที่สอดก็หักหรือไถลหลุดออก
โอ้ยแม่งเอ้ย ต้องมุดก็ต้องได้มุดเลยวะ ไม่มุดก็ยังต้องมุด
แซนเหนื่อยหอบ เสื้อเปียกเหงื่อและน้ำฝน แซนเป็นแค่คนธรรมดา ไม่มีลูก ไม่มีเมีย มีแค่สวนมันกับใจที่เริ่มพัง ทุกปีเขาทำ ทุกปีเขาขาดทุน เหมือนโลกมันแกล้ง เหมือนใครสักคนจงใจให้เจ็บ เหงื่อแลกดิน เจ็บหลังแลกราคา สุดท้ายมันก็ถูกตีค่าเหมือนไม่มีค่าเลย เขาไม่ได้เกลียดใคร เขาแค่โกรธชีวิตตัวเองที่ไม่ยอมรวยสักที เขายืนอยู่กลางไร่โล่งๆ มีเพียงเสียงนกกับลมหายใจของตัวเอง แล้วสุดท้ายเขาก็ยอมแพ้ แซนปิดประตูรถ ทิ้งไว้ตรงนั้น เดินลุยโคลนกลับบ้าน ปล่อยให้รถติดอยู่กลางไร่ ท่ามกลางความว้าเหว่ของวันฝนซา เสียงฝนคลอเบาๆ เหมือนจะถล่มลงมาอีกครั้งในเช้าวันใหม่ หลังจากเมื่อวานรถทรงเลงเพิ่งพ้นจากหล่มตม แซนลุกขึ้นมาพร้อมความหวัง วันนี้เขาตั้งใจจะไปไร่เก็บหัวมัน 5 ตันที่กองไว้ เตรียมขนส่งโรงแป้ง แต่สิ่งที่ไม่อยากเจอก็กลับมาอีก รถกระบะคู่ใจสตาร์ทไม่ติด จอดพังพินาศอยู่หน้าบ้าน ยังไม่ทันได้ออกไปไหน เขาเปิดฝากระโปรง ตรวจเช็คทุกอย่างด้วยตัวเอง น้ำมันเครื่องยังมีติดปลายก้านวัด น้ำหม้อน้ำยังเต็ม ระบบโซล่าปั๊มติ๊กก็ยังปกติ แต่เครื่องยนต์ก็นิ่งสนิท เหมือนหัวใจที่หมดแรงจะตอบสนอง แซนนั่งบนหน้ารถ มืนตาเม่าๆ น้ำตาคลอเหมือนไก่หงอยกลางฝนที่ยังไม่ตก แต่พร้อมจะเทลงมาได้ทุกเมื่อ แล้วสิ่งที่ไม่น่าเชื่อก็เกิดขึ้น รถคันเก่ากลับสตาร์ทติดโดยไม่มีเหตุผล เหมือนฟ้าให้โอกาสอีกครั้ง แซนขับรถเข้าไปในไร่ ใจเขายังหวั่นว่าจะติดหล่มอีกไหม เพราะฝนเมื่อคืนเพิ่งจะซึมลึกลงดิน
เราชนะแล้ว มาขับรถได้ตอนเดียวมาขับแล้ว ความฝันเป็นจริงแล้ว ตลอดมาได้แต่ยืน
เขาขับช้าๆ จอดรถในจุดที่เขาคิดว่าปลอดภัยที่สุด แล้วลงมาเงียบๆ เขาหยิบถุงมือที่เบาะรถ เดินเดินมาใส่ถุงมือทีละข้าง
ที่ได้มาจากน้ำพักน้ำแรงด้วยการรับจ้าง บำเพ็ญเพียรในการ
แล้วปลดล็อกสลักฝาท้ายทีละข้าง แล้วทิ้งลง ปั้ง เขาเดินไปยังกองมัน ก้มลงเก็บหัวมันขึ้นทีละโจม ใช้เข่า ใช้แขน ใช้หลัง ใช้ใจ หัวมันถูกเก็บขึ้นรถอย่างระมัดระวัง ไม่มีคนช่วย มีแค่มือเปล่าและใจเต็มเปี่ยม ไม่มีใคร มีเพียงแต่หำไซส์ 5-6 ของเขาที่หมกไว้ในกางเกงในที่ชูหัวเกเดขึ้นมาให้กำลังใจ ฝนยังไม่ตก แต่กลิ่นฝนลอยมาแต่ไกล เขาเร่งมือ ไม่ใช่เพราะกลัวเปียก แต่เพราะเขารู้ว่า เขาไม่อยากกลับไปสู่ความคิดมืดมนแบบเดิมอีกแล้ว แล้วเรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อ ไม่มีใครรู้ แต่ตราบใดที่แซนยังลุกขึ้นในทุกเช้า ตราบใดที่หัวมันยังถูกดึงขึ้นจากดิน เรื่องของเขาก็ยังไม่จบ โอกาสหน้าเจอกันใหม่ว่าจะเจออะไรเพิ่มเติมในอนาคตอีก ติดตามตอนต่อไป